ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียขวัญสตอรี่ส์ เรื่องราวหลอนจนทำให้คุณต้องขวัญผวา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับนนท์ไรเดอร์หนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปี ที่ต้องวิ่งงานกะดึกเพื่อหาเงินจ่ายค่าห้อง นนท์เป็นคนไม่กลัวผี แต่เขากลัวความจนมากกว่า คืนนั้นฝนตกปรอยๆทั่วกรุงเทพ บรรยากาศตอนตีหนึ่งเงียบสงัดจนน่าอึดอัด ถนนโล่งจนแทบไม่มีรถวิ่ง ปกติเวลานี้แอปจะเงียบกริบ แต่วันนี้จู่ๆโทรศัพท์ของนนท์ก็ดังขึ้น ติ้ง เสียงแจ้งเตือนงานเข้า นนท์รีบกดดู เป็นออเดอร์จากร้านข้าวต้มกุ้ยร้านหนึ่งในซอยลึก แต่สิ่งที่แปลกคือ ค่ารอบมันสูงผิดปกติ สูงถึง ห้าร้อย บาท ทั้งที่ระยะทางส่งห่างไปแค่ สาม กิโลเมตร นนท์ใจเต้นแรง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะดีใจ รีบกดรับงานทันที โดยไม่ได้สังเกตหมายเหตุที่ลูกค้าพิมพ์ทิ้งไว้ตัวเล็กๆ ด้านล่างว่า ห้ามโทรหา ห้ามกดออด ถึงแล้วให้วางไว้หน้าประตู แล้วรีบออกไปทันที ห้ามถ่ายรูปส่งงานเด็ดขาด หลังจากรับอาหารเสร็จ นนท์ขี่รถตาม จี พี เอส เข้าไปในจุดหมายปลายทาง มันเป็นหมู่บ้านจัดสรรเก่าๆ ย่านชานเมือง ทางเข้าหมู่บ้านมืดสนิท ป้อมยามร้างไม่มีคนเฝ้า ไฟถนนติดๆดับๆ เหมือนในหนังผี ยิ่งขี่เข้าไปลึก สัญญาณอินเทอร์เน็ตในมือถือก็เริ่มแกว่ง จาก สี่จี เหลือขีดเดียว และ จี พี เอส ใน map ก็เริ่มหมุนติ้วๆ มันนำทางเขามาหยุดที่บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ทับสี่ บ้านหลังนั้นเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นทรงยุโรปเก่าๆ สภาพเหมือนไม่มีคนอยู่มานาน หญ้าขึ้นรกสูงท่วมหัวเข่า รั้วอันลอยสนิมเขอะ แต่อย่างน้อยที่ชั้นสองมีแสงไฟสีส้มสลัวสลัวๆเปิดอยู่ห้องหนึ่ง นนท์จอดรถมอเตอร์ไซค์แกรก ความเงียบรอบตัวทำให้เสียงขาตั้งรถดังสนั่นจนเขาเองอย่างสะดุ้ง เอาวะ รีบส่งรีบไป นนท์บ่นพึมพำ เขาหยิบถุงข้าวต้มเดินไปที่ประตูรั้ว แล้วก็นึกขึ้นได้ถึงหมายเหตุ ห้ามกดออด ห้ามโทรหา เขาจึงแขวนถุงอาหารไว้ที่ลูกบิดประตูรั้วอย่างระมัดระวัง ตามกฎของบริษัท ไรเดอร์ต้องถ่ายรูปสินค้าเพื่อปิดงานและยืนยันว่าส่งแล้ว นนท์ลืมคำเตือนข้อสุดท้ายไปสนิท ความเคยชินทำให้เขาหยิบมือถือขึ้นมา เปิดกล้อง เล็งไปที่ถุงอาหารที่แขวนอยู่ ชะ แฟลชจากกล้องสว่างวาบตัดกับความมืด นนท์ก้มมองรูปในจอเพื่อจะกดส่งงาน แต่แล้วนิ้วของเขาก็ชะงัก ในรูปถ่ายนั้น ถุงอาหารแขวนอยู่ที่เดิม แต่ที่ด้านหลังรั้ว ตรงพุ่มไม้รกๆ ที่เมื่อกี้เขามองด้วยตาเปล่ามองไม่เห็นอะไรเลย ในรูปกลับปรากฏใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่ง ผิวขาวซีดจนเขียว ผมยาวปิดหน้าครึ่งซีกกำลังชะโงกหน้ามองผ่านช่องรั้ว จ้องเขม็งมาที่กล้อง ห่างจากมือนนท์ไปแค่คืบเดียว นนท์ขนลุกซู่ไปทั้งตัว รีบเงยหน้ามองไปที่รั้วทันที ความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีแต่ความมืดและลมที่พัดใบไม้ไหว ตาฝาดมั้ง นนท์ปลอบใจตัวเอง มือสั่นระริก เขาพยายามจะกดปุ่มยืนยันการส่งในแอป แต่ปุ่มมันกดไม่ติด หน้าจอโทรศัพท์เริ่มรวน ตัวหนังสือในแอปเด้งไปมา แล้วจู่ๆ ข้อความจากลูกค้าก็เด้งขึ้นมาในช่องแชท ติ้ง ลูกค้า บอกแล้วใช่ไหม ติ้ง ลูกค้า ว่าอย่าถ่ายรูป นนท์เบิกตากว้าง เขาไม่ได้เป็นคนส่งรูปไป รูปนั้นยังค้างอยู่ในเครื่อง แล้วลูกค้ารู้ได้ยังไง ทันใดนั้นเสียงประตูรั้วตรงหน้าก็ดังขึ้น เอียด ประตูเหล็กที่สนิมเขรอะค่อยๆ แง้มเปิดออกมาเองช้าๆ เหมือนเชิญชวนให้เข้าไป กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนหนูตายโชยออกมาปะทะจมูกอย่างรุนแรง วินาทีนั้น สัญชาตญาณร้องบอกว่า หนี นนท์กระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์บิดกุญแจสตาร์ท แชะ แชะ รถสตาร์ทไม่ติด ทั้งที่เพิ่งเปลี่ยนแบตมาใหม่ เสียงฝีเท้าหนักๆดัง ตึก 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 มาจากในตัวบ้านกำลังเดินตรงมาที่ประตูรั้ว นนท์มือสั่น เหงื่อแตกพลั่ก เขาตัดสินใจเข็นรถถอยหลังแล้วกลับรถ ใช้ขาไถรถไหลลงเนินหนีสุดชีวิต พอรถเริ่มไหลลงเนิน เขาลองสตาร์ทอีกครั้ง ปรึ้น เครื่องติด นนท์บิดหมดปลอก ไม่หันหลังกลับมามอง พุ่งออกจากหมู่บ้านนั้นด้วยความเร็วสูงสุดเท่าที่รถจะทำได้ นนท์ขี่รถหนีมาจนถึงถนนใหญ่ที่มีไฟสว่าง เขาจอดรถข้างทาง หอบหายใจแฮกๆ หัวใจเต้นจนเจ็บหน้าอก เขาหยิบมือถือขึ้นมาดูด้วยมือที่ยังสั่นไม่หาย แอปแจ้งเตือนว่า งานสำเร็จแล้ว เงิน ห้าร้อย บาทโอนเข้ากระเป๋า เฮ้ย รอดแล้วกู นนท์ถอนหายใจยาว แต่ด้วยความสงสัย เขาจึงกดเข้าไปดูประวัติการแชทกับลูกค้าคนนั้นอีกครั้ง เพื่อดูว่าเขาพิมพ์อะไรผิดไปหรือเปล่า สิ่งที่เห็นทำให้โทรศัพท์ร่วงลงพื้นอย่างไม่น่าเชื่อ ในช่องแชท รูปถ่ายที่เขากดถ่ายไปถูกส่งออกไปในระบบแล้ว แต่รูปที่ลูกค้าส่งตอบกลับมา เป็นรูปถ่ายมุมสูง ถ่ายจากระเบียงชั้นสองของบ้านหลังนั้น ลงมาที่หน้าประตูรั้ว ในรูปเห็นนนท์กำลังนั่งคร่อมมอเตอร์ไซค์และที่เบาะหลังของนนท์มีผู้หญิงชุดขาวคนเดิม นั่งซ้อนท้าย กอดเอวนนท์แน่น ใบหน้าซบอยู่ที่ไหล่ของเขา แสยะยิ้มกว้างจนเห็นฟันดำ นนท์ค่อยๆหันไปมองที่กระจกมองหลังช้าๆ ในกระจกมีแต่ความว่างเปล่า แต่ที่ไหล่เสื้อวินของเขา มีคราบดินเปียกๆเป็นรอยมือสองข้าง เกาะแน่นอยู่ตรงเอว และเสียงแจ้งเตือนสุดท้ายก็ดังขึ้น ติ้ง ข้อความจากระบบ ขอบคุณที่พาออกมาส่ง